เออท่านนายกสายใจนี่ก็ดีเหมือนกันนะ จัดให้พวกเรามาพบปะสังสรรค์กัน ได้เจอกันให้เฮฮากันจะได้ไม่หลงไม่ลืม เนี่ยเห็นไหมพวกเราทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้สนุกสนานกันดี
ตะโพดตะโพดได้เวลาเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุแล้วทำอะไรอยู่ไปเร็ว
อ้าวยายแต๋ว ได้เวลาเรียนแล้วเหรอโอ้ยลืมมาดูโทรศัพท์เพลินไปหน่อยโอ้ยนึกได้แล้วโอเคโอเค ตาไม่ได้ลืม
เทศบาลเมืองเขาสามยอดเราเนี่ยมีเข็มทิศซึ่งเข็มทิศนี้นะคะทำให้เราได้เดินแล้วก็ได้บริหารงานเนี่ยไปได้ถูก ถึงเป้าหมายนะคะในส่วนนี้เพราะว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านนะคะมีความรู้มีประสบการณ์มากมายค่ะที่จะมาช่วยขับเคลื่อน และแถมปัจจุบันนี้นะคะผู้สูงอายุก็เป็นเครือข่าย ในทุกภารกิจของเทศบาลเลยค่ะ
ป้าเคยเป็นครูมาก่อน สอนของโรงเรียนรัฐบาลนะคะ ตอนนี้อายุจะ 80 อยู่แล้วค่ะ พอออกจากบ้านมาไม่รู้จะทำอะไร ก็เห็นพวกผู้สูงอายุในชุมชนน่ะ เขาเหงากันอยู่แต่ในบ้าน แล้วพอต่อมาก็ทางเทศบาลน่ะก็ไปชวน เข้ามาเป็นสมาชิก
ทางเทศบาลนะคะก็ได้มีแนวคิดหลักเลยก็คือทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงแล้วเนี่ยเรายังต่อไปด้วยสุขภาพจิตด้วยนะคะเพราะว่าถ้าสุขภาพกายแข็งแรงอย่างเดียวไม่น่าจะเพียงพอ เราก็จะต้องให้สุขภาพ จิตแข็งแรงด้วยแล้วเราก็ยังมีการสร้างรายได้ด้วยค่ะนะคะก็ต่อยอดมาจากโครงการขยะ นะคะตรงนี้และหลังจากที่ผู้สูงอายุเนี่ยค่ะได้มีโครงการอบรมทำกลุ่มอาชีพต่างๆนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะทางเทศบาลเราก็ต่อยอดให้เราก็ไปจัด Wi-Fi ฟรี ให้ผู้สูงอายุนะคะจัดทำตลาดออนไลน์ค่ะ คือจากเดิมเนี่ยนะคะเรามีผู้สูงอายุแต่ก็ไปทำกิจกรรมกันหลากหลายแต่ในวันนี้เนี่ยก็เห็นว่าให้ผู้สูงอายุเนี่ยติดเพื่อนค่ะติดสังคมไม่ให้ติดเตียงก็เลยมีแนวคิดว่าเราก็จะต้องมีการเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุให้ความรู้ในทุกๆด้านนะคะ การให้ความรู้เรื่องอาหารค่ะเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าออกกำลังกายอย่างเดียวก็ไม่น่าที่จะหายไปได้แต่ถ้าผู้สูงอายุเนี่ยไม่ดูแลเรื่องอาหารเนี่ยค่ะก็จะส่งผลให้เป็นโรคเบาหวานความดันไขมันนะคะตรงนี้แต่วันนี้เนี่ยค่ะเรามีโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยก็ถือว่า เพื่อนๆที่อยู่ในรุ่นนะคะเขาก็จะดูแลกันเขาก็เช้าเขาก็จะมา มีกลุ่มไลน์ตามกันใครไม่มาเขาก็เอารถไปรับกันอะไรประมาณนี้ค่ะ เรายังมีห้องเรียน iPad นะคะ ให้ไปท่องเว็บส่วนความรู้นะคะก็จะเป็นเรื่องกฎหมายใกล้ตัวเช่นปัจจุบันผู้สูงอายุเนี่ยค่ะจะอยู่บ้านเพียงลำพังนะคะในเรื่องของพิษภัยของไลน์ เรื่องของการซื้อของออนไลน์นะคะทางเทศบาลแล้วก็ทางวิทยากรนะคะก็จะมาให้ความรู้เรื่องกฎหมายที่ผู้สูงอายุควรจะต้อง ทราบเบื้องต้นค่ะ ค่ะในส่วนของกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะก็จะมีกิจกรรมมีดนตรีเพราะว่าดนตรีเนี่ยนะคะเป็นดนตรีวิถีพุทธก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นลีลานะคะว่าท่านเต้นได้เก่งกว่าสาวๆอีกค่ะ สำหรับโครงการส่งเสริมอาชีพนะคะเทศบาลก็ได้จัดทำโครงการชุมชนไร้ถังค่ะก็ได้นำวัสดุที่ไม่ได้ใช้อะค่ะนำมารีไซเคิลซึ่งปัจจุบันเราก็ได้เปิดโอกาสในเรื่องของตลาดออนไลน์ในการจำหน่ายอาหารด้วยแล้วก็จัดทำงานฝีมือสานกระเป๋าด้วยนะคะ
ครับก็ต้องชื่นชมผู้บริหารนะครับโดยเฉพาะท่านนายกที่ให้พื้นที่กับผู้สูงอายุมาร่วมกิจกรรม ผู้สูงอายุช่วยนับสร้างพื้นที่สีเขียวในบ้านตัวเอง น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงสู่ครัวเรือน ด้วยการปลูกพืชผักในกระถางบริเวณบ้าน ผู้สูงอายุมีส่วนช่วยในเรื่องนี้มากครับ